ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นายกรัฐมนตรีลุ้นต่อนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยื่นหลักฐานเพิ่มนะครับ นัดพิจารณาในวันที่สิบกรกฎาคมก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันที่สิบแปดนะครับก็คือวันนี้นะครับที่มีการพิจารณาก็บอกแล้วว่ายังไม่มีการตัดสินอะไรแต่ก็ต้องรอดูว่าทิศทางจะเป็นไงล่าสุดนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้เรียกว่า ลุ้นต่อนะครับเพราะศาลนัดพิจารณาในวันที่สิบกรกฎาคม นายกลุ้นต่อครับศาลรัฐธรรมนูญยื่นหลักฐานเพิ่มนัดพิจารณาในวันที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการประชุมปรึกษาคดีสำคัญกรณีประธานวุฒิสภาส่งคำร้องสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวสี่สิบคนขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์วรรคที่สามประกอบกับมาตราแปดสิบสองว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์วรรคที่สี่ประกอบกับมาตราหนึ่งหกศูนย์วรรคสี่และห้าหรือไม่ กรณีนำเข้าความกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่าขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากเคยถูกศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกเป็นเวลาหกเดือนในฐานความผิดละเมิดอำนาจศาลซึ่งอาจเป็นเหตุให้นายเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยในการประชุมเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้คู่กรณียื่น บัญชีระบุพยานหลักฐานต่อศาลรัฐธรรมนูญในวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้และกำหนดนัดพิจารณาครั้งต่อไปในวันที่สิบแปดมิถุนายนนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้นายเศรษฐาเปิดเผยว่าได้ส่งรายชื่อพยานหลักฐานแล้วส่วนคำชี้แจงไม่ได้ส่งเพิ่มเติมให้ขณะที่สี่สิบสวล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วมีมติยื่นเอกสารหลักฐานเพิ่มนะครับนัดพิจารณาต่อไปในวันที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดก็สรุปว่านะครับคดีของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเนี่ยยังไม่มีการพิจารณาอะไรนะครับและมีการนัดพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าจะไปในทิศทางไหนสอบพยานเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่าจะนัดนะครับแต่นัดตัดสินเลยอันนี้ก็คงต้องรอดูนะครับเพราะว่านะครับศาลจะมีการนัดอีกทีวันที่สิบกรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอวันที่สิบว่าศาลจะมีนัดอะไรแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ ทางคุณเศรษฐายื่นพยานเข้าไปเพิ่มเติมนะครับหนึ่งคนแต่ทางสวเนี่ยยื่นเข้าไปทั้งหมดสามคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าหลังจากวันที่สิบเนี่ยนะครับศาลจะมีการนัดไต่สวนพยานนะครับที่นะครับทั้ง นายกที่ชื่อเศรษฐาเนี่ยเป็นคนยื่นไปและก็สี่สิบสวที่ยื่นไปทั้งสามคนเนี่ยจะมีการนัดไต่สวนหรือเปล่าหรือไม่นัดไต่สวนนะครับหรือมีการใช้วิธีไต่สวนแบบปิดหรือเปล่าหรือจะมีให้ทำคำชี้แจงเลยหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็คงจะต้องติดตามแต่ที่แน่ๆคดีนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับยังไม่มีข้อสรุปใดๆสิ้นนายกเศรษฐายังได้ไปต่อครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ